ไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับขณะนี้เองแม่น้ำสแกกรังครับในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีก็เริ่มลดจำนวนลงแล้วหมายถึงระดับน้ำเข้าสู่ระดับตลิ่งแล้วสิ่งต่อไปที่จะทำครับการสัตว์น้ำเพิ่มสัตว์น้ำเข้าไปในพื้นที่ทางด้านรองรัฐมนตรีช่วยนะครับกระทรวงเกษตรสหกรณ์คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เองก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดอุทัยธานีบ้านท่านนั่นแหละลงไปเพื่อที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำแต่คราวนี้เองมีอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจคือมีการปล่อยกุ้งก้ามกรามเพื่อเพิ่มจำนวนกุ้งในพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งน้ำและแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูกในพื้นที่แหละครับ
ค่ะ อืม
ตัวของแม่น้ำสแกกรังนะครับตอนนี้ไปปล่อยที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีโดยคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์เนี่ยก็นำโครงการปลาไทยคืนถิ่นเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามด้วยลงสู่แม่น้ำสแกกรังโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดประมงและประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมงานนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะทั้งนี้ก็สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยลงสู่แม่น้ำสแกกรังเนี่ยนะคะก็มีการมอบให้กับตัวแทนในแหล่งน้ำอื่นๆไปทั้งสิ้น6แห่งด้วยกันได้แก่อ่างเก็บน้ำทับสลาอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อนแล้วก็แหล่งน้ำคลองยางศูนย์เรียนรู้วิทยาลัยเกษตรนะคะแล้วก็โรงเรียนบ้านดงประดาพระรวมถึงตัวแทนองค์กรชุมชนแล้วก็ประมงท้องถิ่นเนี่ยนะสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำสแกกรังแล้วก็มอบให้กับตัวแทนในครั้งนี้เนี่ยประกอบไปด้วยกุ้งก้ามกราม 500,000 ตัว
โอ้
ปลาตะเพียนขาวอีก 300,000 ตัวค่ะปลาแรด 10,000 ตัวปลากาดำ 10,000 ตัวนะคะปลาบึกอีก 1,000 ตัวปลาสวาย 10,000 ตัวปลาม้า 10,000 ตัวค่ะปลาเทโพ200 ตัวแล้วก็ปลากระทิงไฟอีก 1,000 ตัวรวมถึงปลาอื่นๆอีกนะรวมจำนวนทั้งสิ้นแล้วคราวนี้เนี่ยได้มีการมอบพันธุ์ปลาแล้วก็ให้ไปปล่อยในแหล่งน้ำต่างๆเนี่ย 800,000 กว่าตัวด้วยกันนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำได้อย่างยั่งยืนต่อไปมันเป็นข้อดีคุณวิน
โอ้โห ครับ
เราจะสังเกตจากที่ผ่านมาพอเกิดน้ำท่วมแล้วสิ่งที่ตามมาคืออาชีพที่ชาวบ้านเขา เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงน้ำท่วมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคือการจับสัตว์น้ำมาเป็นทั้งอาหารแล้วก็มาขายด้วย
ประมง เป็นอาชีพประมงครับสร้างรายได้เป็นอย่างดี
นะ